เหมาะสมก่อนก็จั่งเว้า
สบายดีเด้อ มื้อนี้ อ่า พิงกี้ อ่า อ่า มา มาถือ อั่น มาอยู่ในช่องของสาวอ้อเนาะ เพราะว่า อั่น สิพาสาวอ้อไปเข้าโรงหมอ สาวอ้อเลาบ่สบาย มื้อนี้ อั่น สาวกี้จะเป็นคนถือ อ่า กล้องเด้อ
ตอนนี้สาวออกะมาโรงหมอสาละวันเนาะทุกคน เพื่อสิมากวดพยาธิเพราะว่าสาวออเจ็บท้องเนาะทุกคนฟังอยู่ นางอรดี จักรกี สาวสามนักนักศึกษา ตอนนี้สาวออกะกำลังอยู่โรงหมอเนาะทุกคนท่าแพทย์เพิ่นเอิ้นอยู่เนาะทุกคน เพราะว่าเรามีชื่ออยู่เนาะทุกคนถ้าชื่อเพิ่นเอิ้นเนาะเราก็สิเข้าไปกวดเนาะทุกคน
ยับมานี่ก่อน
ตอนนี้เรากำลังอยู่โรงหมอแขวงจำปาเอ้ย แขวงสาละวันเนาะทุกคน สาวออเจ็บท้องตั้งแต่คืนนี้พู้นเนาะทุกคน เจ็บแรงอีหลีอีหลอเลยทุกคน บ่รู้ว่าสาวออเป็นหยัง ช่วงนี้แบบเจ็บท้อง คือจั่งสองสามมื้อเจ็บสองสามมื้อเจ็บหั้นนะ นี่เนาะทุกคนก็สิเป็นคิวเนาะทุกคนแบบว่า เขาก็เพิ่นก็นั่งท่ากวดคือกันเนาะทุกคน อันนี้ก็มากับสุริวัฒน์มือกล้องคือเก่าเพิ่นพามาเนาะทุกคน เรานั่งท่ากวดพยาธิอยู่เนาะ
อาชีพที่ฉันใฝ่ฝัน
หึ
อยากเป็นแพทย์แต่มาเรียนครู
อืม เดี๋ยวสาวออก็สิท่าฟัง อ่า ท่าฟังเบิ่งอาการตัวเองว่าสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้มีแต่เจ็บท้องเลย เราก็ได้กวดพยาธิแล้วเนาะทุกคน ก็คือแบบว่าสาวออหั้นเป็นโรคกระเพาะเนาะทุกคน เป็นโรคกระเพาะอักเสบเนาะ ตอนนี้เรากำลังท่าเอายาอยู่เนาะสุริวัฒน์
แม่น ๆ กำลังท่าเอายานำ
นำแพทย์เพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
ท่าให้แพทย์เพิ่นเอิ้นมาแล้วเราก็จึงเอายา แล้วก็จึงไปห้องอีกทีหนึ่ง
โดย จั่งใดก็ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวออแหน่เด้อทุกคนเนาะ เพราะว่า <laughs> เงิน เงินที่ได้มาก็เอามาปัวตัวเองซ้ำพี่น้องเอ้ย แบบว่าพ่อเพิ่นโอนให้ก็ได้เอามาปัวตัวเองซ้ำเนาะ เป็นโรคกระเพาะหรือว่าอ่าลำไส้หั้นนะทุกคนกระเพาะมันอักเสบหั้นนะเพราะว่าเพิ่นห้ามบ่ให้กินของดองของที่มันเผ็ดจั่งซี้หั้นนะห้ามสะออเนาะทุกคนแต่สะออก็สิพยายามบ่กินเนาะทุกคน วันนี้ก็คือสิบ่มีคลิปกินส้มแล้วนะเนาะทุกคนเพราะว่าสะออเจ็บท้องล่ะ
คลิปกินน้ำหวาน
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราก็ถาเอายาเนาะสะออก็ได้รับยาแล้วเนาะทุกคนนี่นี่ก็สิเป็นยาที่แพทย์เพิ่นเอาให้สะออเนาะทุกคนเดี๋ยวสะออก็ถามหมู่เพิ่นไปเข้าห้องน้ำเนาะทุกคนเดี๋ยวหมู่สะออก็มาเนาะนี่ทุกคนยาป๊าดคือมาเม็ดใหญ่แท้สะออสิกินอยู่บ่เดะเนาะทุกคนมาแล้วบ่ไปติเมื่อตอนนี้เรากำลังสิเมื่อเนาะทุกคนเราสิไปหม้องจอดรถเนาะไปหารถฮะกับท้าวสุริวัล <laughs> ได้ยามาได้มาหาแพทย์ก็คือสิเซาเลยเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้คือสิบ่เจ็บอีกแล้วแหละได้ยาแล้ว <laughs> คันบ่เสียเงินก็คือสิบ่เซาดอกเนาะพยาธินี่แม่นพ่อค้าข้าวจี่เนาะนี่เนาะสะออสั่งข้าวจี่นำเพิ่นก้อนหนึ่งเนาะสิแซ่บอยู่บ่เดะเนาะเฮ็ดเฮ็ดแบบแซ่บๆเด้อเด้อลูกค้าเจ้าจั่งหลายหั้น
อีบ่ อ่า ตัวนี้ก็คันอยากแซ่บดื่มนี่แต่ซื้อสองสามก้อนน่ะแซ่บขนาดเลย
จั่งใด <laughs> ซื้อก้อนเดียวก็แซ่บคันมันแซ่บ
เฮ็ดคลิปบ่ฮะเฮ็ดได้จักชุดแล้ว
แม่น ก็หลายเติบแหล้วเนาะ
ก็ผู้ติดตามก็โอเคอยู่ติ
ก็กำลังเริ่มนี่นี่เด้พี่น้องใส่ให้ข้อยหลายๆแหน่เด้อหั้นเด้เนาะพี่น้องก้อน
เด้อเออใส่ให้หลายๆ โอ้ยบ่ต้องสองเลย
ก้อนห้าพันกีบเนาะถ้าเป็นเงินไทยก็ยี่สิบบาทเนาะทุกคนเนาะ
ห้าพันกีบหนึ่ง ใส่บ่ฮู้บ่นับเส้น
บ่ข้อยบ่ใส่
เออบ่ใส่คันใส่นี่บ่นับเส้น
<laughs>
ปกติก็ใส่สองเส้นเท่านั้น <laughs>
บ่คือใส่น้อยแท้
แฮ่นับเส้นแล้วมันก็แพงคือกันเนาะ
ว่า
คันเจ้าสิใส่เต็มเลยบ่ใส่บ่นับเส้นหยังวะ
บ่ข้อยบ่มักข้อยบ่มักข้อยกินบ่ได้ก็สิว่าหั้นนะ
อืมอ่าตัวนี้ก็ช่วยอุดหนุนพ่อแม่บ้านเฮากับจี้แซ่บๆสารวันทางขึ้นโรงหมอนี่เนาะ
แม่น แม่นแล้วเนาะ
โรงหมอแขวงสาละวันเฮานี่
เพิ่นก็ตั้งอยู่นี่เนาะทางเข้าโรงหมอเลยเดะเนาะ
ใครสนใจก็มาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าเอาข้าวจี่ก่อนเด้อ แง้มมาซื้อข้าวจี่นำเพิ่นแหน่แง้ม <laughs>
ป้าจะนาง
ก้อนห้าพันนี่แหละจักแซ่บจักนัวเด้สิซิมเบิ่งก่อน
ช่องช่อง YouTube เจ้าเขาจะได้ช่อง YouTube เจ้า
เข้าไปติดตามช่องข้อยได้เด้อสาวออโตน้อย
สาวออโต้น้อยข้อยมักเขาเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเจ้ากำลังเฮ็ดคลิปนั่นน่ะ
อืมกำลังเฮ็ด
ข้อยสิเข้าไปเบิ่งนี่ไปกดหัวใจให้หลายๆดวงโลดนะ
โดยขอบใจเด้อสาวออโตน้อยโตไทยเด้อ
ตัวไทยบ่
แม่นคันโตไทยพิมพ์ว่าสาวออมันก็ขึ้นแล้วเพราะว่าช่องข้อยมันก็เฮ็ดประมาณเดือนปลายสองเดือนน่ะมันก็มีผู้ติดตามอันนี้
สาวอ เออ
เพราะว่าเราพิมพ์มันก็ขึ้นโลดหั้นนะ ก็ขายดีอยู่บ่ล่ะ
ขอเชิญชวนพี่น้องอ่าชาวคลิปชาวเฟซของเราเนาะแต่ว่าขอให้ติดตามเพิ่นแหน่สาวอีสังสาวตัวน้อยเนาะ
สาวสาวออตัวน้อย
อ่า
สาวออ
ขอให้เป็นกำลังใจเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะขอบใจอ้ายเพิ่นเด้อเนาะที่ให้กำลังใจสาวออเนาะทุกคนนี่ได้เนาะทุกคน
โอเค
มาอุดหนุนอ้ายเพิ่นว่า
มาอุดหนุนอ้ายเพิ่นเด้อเนาะตอนนี้สาวออกะมาฮอดห้องแล้วเนาะทุกคน มาฮอดหอพักแล้วแล้วสาวออสิเอายาให้ทุกคนเบิ่งเนาะสาวออบ่อยากกินเด้นี่เนาะทุกคน มันก็สิเป็นแบบยาดีกระเพาะหั้นแหละเนาะสัตว์เม็ดใหญ่เม็ดดีโอ้ยไผสิกินได้อืมบัดนี้สาวออคือสิเซาแล้วแหละเนาะได้ยามาหลายแล้วคือสิเซาสิบ่เจ็บบ่เป็นอีกแล้วเนาะจะได้ก็ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวออแหน่เด้อทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย